อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปถัดไปจากทางช่องของพวกเรา ขอขอบคุณเงินไชโยสาขาบางเลนรับเงินไวได้เงินเต็มๆยังไงก็ไชโย หากพูดถึงเรื่องเล่าในจังหวัดสงขลา ที่นี่นับว่าเป็นอีกจังหวัดหนึ่งทางภาคใต้ ที่น่าจะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับสถานที่สยองขวัญมากมายที่สุดในประเทศไทยไม่แพ้จังหวัดอื่นๆเลยก็ว่าได้ โดยหลอนลี้ลับวันนี้ขอนำเสนอเรื่องตัวตายตัวแทนโค้งร้อยศพ เส้นทางนาทวีโคกโพจังหวัดสงขลา และเมื่อเอ่ยถึงโค้งแห่งหนึ่งในอำเภอนาทวีในจังหวัดสงขลา สถานที่ชาวบ้านต่างขนานนามกันว่า โค้งร้อยศพ ซึ่งนับจากอดีตจนถึงปัจจุบัน ที่นี่เคยเกิดอุบัติเหตุหลายครั้งหลายคราวด้วยกัน และมีผู้เสียชีวิตมากมาย เมื่อนำไปบวกกับความเชื่อของชาวบ้านที่ว่ากันว่า จุดไหนเคยมีอุบัติเหตุขึ้นบ่อยๆและมีการตายเกิดขึ้นมากมาย จะมีการเอาตัวตายตัวแทนเกิดขึ้นตามมาอย่างแน่นอน และเมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้ง บริเวณตรงทางโค้ง จึงได้มีการสร้างศาลพระภูมิขึ้นมา โดยที่มีความเชื่อกันว่าการตั้งศาลพระภูมิขึ้นมานั้น เพื่อเป็นการให้วิญญาณได้อยู่ณศาลพระภูมิแห่งนี้และไม่ออกไปเล่ร่อนและสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้สัญจรไปมารวมไปถึงออกไปทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นอีก แต่อย่างไรก็ตาม ต่อให้ตั้งศาลพระภูมิขึ้นมาแล้ว ก็ยังคงมีเรื่องราวแปลกๆเหมือนดังเรื่องนี้ เกี่ยวกับบริเวณทางโค้งดังกล่าว ว่ากันว่า ก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงตรงบริเวณทางโค้ง มักจะมีลางบอกเหตุเกิดขึ้นก่อน 2-3 วัน โดยคนส่วนใหญ่จะเห็นสุนัขตัวโตสีดำ หรือไม่ก็เป็นผู้หญิงนิรนาม ที่ดูแล้วไม่น่าจะใช่คน มาปรากฏกายให้เห็นตรงบริเวณใกล้โค้งร้อยศพ ว่ากันว่า จุดกำเนิดเรื่องราวความอาถรรพ์ทั้งหมด ได้สืบเนื่องมาจากเรื่องราวในอดีตโค้งแห่งนี้เคยเกิดอุบัติเหตุใหญ่ เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นครั้งเดียวและมีคนตายมากมายถึง13ศพด้วยกัน และหลังจากนั้นมา ก็ยังคงมีอุบัติเหตุร้ายแรงต่อมาอีกเรื่อยๆ และเมื่อไม่นานมานี้ ก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นอีกครั้ง และได้มีผู้เสียชีวิตจำนวนถึง3ศพที่จุดเดียวกัน ชาวบ้าน จึงมีความเชื่อกันว่า บริเวณโค้งแห่งนี้ มีผู้มาเสียชีวิตบ่อยครั้ง คงเป็นเพราะดวงวิญญาณที่อยู่ณตรงนั้น ต้องการตัวตายตัวแทนอย่างแน่นอน เรื่องราวชวนขนหัวลุกที่ชาวบ้านมักพบเจอที่บริเวณโค้งแห่งนี้ บางคนก็เล่าว่า ในขณะที่ขับรถผ่าน เห็นเป็นเงาคนกลุ่มใหญ่ยืนอยู่ตรงบริเวณทางโค้ง บางก็เห็นเป็นคนมายืนโบกรถอยู่ตามไหล่ทาง แต่เมื่อพอขับเข้าไปใกล้ๆร่างเหล่านั้นกลับอันตรธานหายไปแบบไม่น่าเชื่อ หรือบางรายขับรถอยู่ดีๆ ก็เหมือนมีอะไรวิ่งออกมาจากทางโค้งพุ่งเข้าหารถบ้าง ซึ่งหากใครถึงคาดไม่ทันระวัง ก็อาจจะประสบอุบัติเหตุ ขนาดต้องถึงกับสังเวยชีวิตไปเลยก็มี หรือเรื่องเล่าจากสองผัวเมียภรรยา ที่ขี่รถผ่านบริเวณโค้งร้อยศพแห่งนี้ ในขณะที่ขี่มอเตอร์ไซค์กันมาเรื่อยๆก่อนจะถึงบริเวณโค้งแห่งนั้น ปรากฏว่าเห็นผู้หญิงมานั่งร้องไห้ส่งเสียงสะอึกสะอื้น โดยในใจสองผัวเมียคิดว่าเกิดอะไรขึ้น จึงคิดจะขี่รถมอเตอร์ไซค์เข้าไปสอบถาม แต่เมื่อรถเลื่อนเข้าไปใกล้ๆในบริเวณทางโค้งปรากฏว่า ร่างผู้หญิงคนนั้น ค่อยๆหายเข้าไปในเงามืด จนทำให้สองผัวเมียนั้นรู้ได้ทันทีเลยว่า ไม่ใช่คนอย่างแน่นอน เรื่องเล่าเรื่องราวความเฮี้ยนเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง จนผู้คนที่อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นต่างพากันหวาดกลัว และต่อมาหน่วยงานภาครัฐรวมถึงภาคเอกชนในจังหวัด ได้นิมนต์พระอาจารย์ภัตตละอริโย เกจิดังภาคใต้ หรือฉายาพระสามตาซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดนาทวี และเป็นเจ้าอาวาสจากวัดอื่นๆมาอีกถึง8วัด มาร่วมกันทำพิธีที่โค้งดังกล่าว โดยพิธีได้เริ่มต้นขึ้นในช่วงเวลาเที่ยงคืน เพื่อเป็นการแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล และได้บอกกล่าวกับดวงวิญญาณทั้งหลาย ว่าอย่าได้ออกมาหลอกมาหลอนชาวบ้านแถวนี้ หรือได้ทำให้เกิดอุบัติเหตุ จนทำให้มีผู้เสียชีวิตอีกเลย โดยจุดประสงค์ของการทำพิธีในครั้งนั้น ชาวบ้าน อยากให้ดวงวิญญาณทั้งหลาย ที่สิงสถิตอยู่ตรงบริเวณตรงโค้ง ได้ไปผุดไปเกิด และเป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง รวมถึงเพื่อเรียกขวัญและกำลังใจของคนในพื้นที่ ให้กลับฟื้นกลับมา และหลังจากพิธีในครั้งนั้นผ่านไป ดูเหมือนว่า เรื่องราวต่างๆก็จะค่อยๆดีขึ้น มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นน้อยลง และไม่ค่อยมีใครพบเห็นดวงวิญญาณตรงทางโค้งนั้นอีกเลย นอกจากนั้น ไม่ว่าจะทำพิธีทางความเชื่อทางศาสนาแล้ว ทางภาครัฐ ยังได้มีการปรับภูมิทัศน์ตรงนั้นใหม่ เพราะใครที่ผ่านมาถนนเส้นนี้ จะทราบดีว่า ในช่วงเวลากลางคืนนั้นจะดูน่ากลัวมากๆเพราะไม่มีไฟส่องสว่าง หรือแม้แต่ ไม่ค่อยมีแสง ที่จะมองเห็นบนท้องถนน ยังไงก็ตาม สิ่งสำคัญที่สุดนั่นก็คือ การอยู่บนความไม่ประมาท ใช้สติเป็นที่ตั้ง ขอให้ทุกท่าน เวลาขับรถเดินทาง ให้มีความระมัดระวัง และไม่เจอเรื่องราวหลอนๆ อย่างเรื่องนี้นะครับ และท่านใดบ้างล่ะครับ เคยมีประสบการณ์กับโค้งร้อยศพแห่งนี้ เส้นทางนาทวี-โคกโพธิ์ จังหวัดสงขลา สามารถร่วมสนุกแสดงความคิดเห็นด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าหากคลิปนี้ผิดพลาดประการใด ต้องกราบขออภัยทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอขอบคุณเงินไชโยสาขาบางเลน รับเงินไวได้เงินเต็มๆ ยังไงก็ไชโย